ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้หลังจากตรุษจีนผ่านไปยายไฝนำรูปภาพ สวยๆหล่อๆของบอสนกและน้องยูกิเพ็ญผกามาฝาก เอฟ ซี ฝากพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะคะ ในรูปของ ภาพสวยๆนะคะ ในงานตรุษจีนนะคะพี่น้องชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากพี่น้องคอมเมนต์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้บอสนกและน้องยูกินะเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องที่ติดตามขอบคุณหลายๆค่ะที่ยังฮักกันแพงกัน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากพี่น้องคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะคะสวัสดีจ้า